นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้องทานรัก
จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีอัญเชิญอัฐิธาตุและบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร มาประดิษฐานณสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 264 วัดเทวสังฆารามวัดเหนือ วันที่ 8 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 264 วัดเทวสังฆารามวัดเหนือ ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พระเทพเมธาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ประธานฝ่ายสงฆ์ ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีอัญเชิญอัฐิธาตุและบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร มาประดิษฐานณสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 264 วัดเทวสังฆารามวัดเหนือ พร้อมด้วย พระกิตติสุวัฒนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเทวสังฆารามวัดเหนือ นางสมมาตรคำถนอมวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 264 หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจคณาจารย์ ครูสมาธิ ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 และได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2565 สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 264 วัดเทวสังฆารามวัดเหนือ ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับมอบอัฐิธาตุเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร จากคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดธรรมมงคลเถาบุญนนทวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยได้จัดพิธีอัญเชิญอัฐิธาตุและบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชา ตลอดจนเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตา สำนึกในคุณงามความดีแด่สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประชาชนและสังคม ด้วยการพัฒนาหลักสูตรสอนสมาธิต่างๆ ให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้สถาบันพลังจิตตานุภาพที่ได้เปิดสอนหลักสูตรสมาธิมีมากกว่า 300 สาขาทั่วประเทศ และยังมีสาขาในต่างประเทศได้แก่ประเทศแคนาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศออสเตรเลีย รวมถึงมีโครงการต่างๆ ที่ได้นำวิชาสมาธิไปเผยแพร่ ให้กับเยาวชนในสถานศึกษาหรือแม้กระทั่งผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำ ซึ่งการทำสมาธิตามแนวทางของเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้ส่งผลให้ผู้ที่ได้เรียนสมาธิเกิดความสงบ มีความสุขและสามารถพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำทุกภาคส่วนประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย วันที่ 11 กรกฎาคม 2566 เวลา 8:30 น.ที่ศาลา 60 พรรษามหาราชอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายศักรินทร์ทุมเสน นายอธิสรรอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระมหากษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยา กับพระราชมารดาผู้ทรงเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ เดือนยี่ปีวอก พุทธศักราช 2175 ซึ่งในวันประสูตินั้น พระประยูรญาติเหลือบเห็นเป็นสี่กร สมเด็จพระเจ้าปราสาททองตรัสแจ้งความเป็นมหัศจรรย์ จึงพระราชทานนามว่าพระนารายณ์ราชกุมาร เมื่อทรงพระเยาว์ได้ทรงศึกษาวิชาการจนแตกฉานมีความเชี่ยวชาญในทุกด้าน ทั้งศิลปวิชา ไตรเพท ยุทธศาสตร์ และการปกครอง ครั้นเมื่อพระชนมายุได้ 25 พรรษา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา ประวัติศาสตร์ไทยได้จารึกพระราชกรณียกิจของพระองค์ในด้านต่างๆไว้นานับประการ ทั้งในด้านการที่ทรงเป็นกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในบูรพาประเทศที่เป็นมิตรและสนิทสนมกับชาวยุโรปที่ต่างมุ่งหวังครอบครองอาณาจักรสยามและด้วยพระปรีชาญาณได้ทรงตัดสินพระทัยเลือกเจริญสัมพันธไมตรีอย่างแน่นแฟ้นกับประเทศฝรั่งเศสเพื่อถ่วงดุลอำนาจกับประเทศฮอลันดา แม้ว่าการคบค้าสมาคมกับฝรั่งเศสเปรียบเสมือนหนีเสือป่าจระเข้ก็ทรงเลือก เพราะได้ทรงตระหนักดีว่าพระเจ้าหลุยที่ 14 ทรงมีเจตนาชักชวนให้เข้ารีด ดังนั้นด้วยพระวิจารณญาณอันสูงส่ง จึงได้ดำเนินการทางการทูตด้วยความละเอียดสุขุมรอบคอบ ทรงจัดให้มีการแลกเปลี่ยนทูต ทรงขอเวลาศึกษาไตร่ตรองหลักคำสอนของคริสต์ศาสนาให้ถ่องแท้เสียก่อน นับได้ว่าทรงบรรลุจุดสูงสุดของการทูตไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผลแห่งการกระชับสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในยุโรป เป็นผลให้เกิดการถ่ายเทอารยธรรมยังความเจริญในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้า และสถาปัตยกรรมแก่สยามประเทศ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีพระปรีชาในด้านศิลปะวรรณคดีเป็นอย่างยิ่ง ได้ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีไทยไว้หลายเรื่องได้แก่ พระราชนิพนธ์โคลงเรื่อง ทศรถสอนพระราม พาลีสอนน้อง ราชสวัสดิ์และสมุดโคตรคำฉันเป็นต้น ด้วยเหตุนี้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นล้นพ้น สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จดำรงราชสมบัตินานถึง 32 ปี และทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2231 สิริรวมพระชนมายุได้ 56 พรรษา ยังความวิปโยคโศกสลดแก่ปวงชนชาวไทยสุดจะพรรณนาได้ จังหวัดกาญจนบุรีจัดงานวันรวมน้ำใจร่วมสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานวันรวมน้ำใจการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายอธิสรรอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 นายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายอนุชาวรหาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารองค์กรภาคเอกชนและแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมสนับสนุน จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดกิจกรรม งานวันรวมน้ำใจสู่กีฬาแห่งชาติ กาญจนบุรีเกมส์ และกาญจนิกาเกม เพื่อเปิดรับการสนับสนุนเงินบริจาคทุกภาคส่วน ร่วมเป็นเจ้าภาพกับจังหวัดกาญจนบุรีในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ โดยจังหวัดกาญจนบุรีจะนำเงินในส่วนนี้ไปใช้เป็นเงินรางวัลให้กับนักกีฬาของจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้รับเหรียญรางวัล ซึ่งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีคาดว่าจะได้รับเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์จำนวน 77 เหรียญ รวมเป็นเงินรางวัลอัดฉีดที่จะให้แก่นักกีฬาของจังหวัดกาญจนบุรีทั้งสิ้นจำนวน 6,600,000 บาท และดำเนินการอื่นๆในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนในจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้ร่วมกันจัดงานให้มีความยิ่งใหญ่เป็นที่ประทับใจแก่ผู้เข้าชมทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีจะดำเนินการด้วยความโปร่งใสมีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้สะดวกและช่วยตรวจสอบความถูกต้องในการทำงานได้และภายหลังจบการแข่งขันจะมีการชี้แจงรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้ทราบต่อไปผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการในพระราชดำริในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาและอำเภอหนองปรือวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิการ้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการในพระราชดำริในพื้นที่ณวัดทิพย์สุคนธารามตำบลดอนแสลบอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภักวณิชหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีนายประสาทสุขอินผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดกาญจนบุรีนางสาวเบญจวรรณฟักแก้วนายอำเภอห้วยกระเจาเพื่อลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการขยายอ่างเก็บน้ำวัดทิพย์สุคนธารามอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีและสอบถามถึงปัญหาและอุปสรรคในโครงการทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลเรื่องการใช้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างวัดและชาวบ้านในพื้นที่ในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่สิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งปลูกสร้างภายในวัดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้ช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อขยายผลตามแนวทางพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ป่าไม้และเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในลักษณะป่าพึ่งคนคนพึ่งป่าโดยการบริหารที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพและให้ส่งน้ำไปช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะปลูกพืชไร่พืชสวนเลี้ยงสัตว์อย่างทั่วถึงเนื่องจากโครงการดังกล่าวเป็นความหวังของประชาชนที่จะมีน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในการดำรงชีพของประชาชนจึงอยากให้ส่วนราชการในท้องที่ดูแลและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนโดยเฉพาะเรื่องน้ำสืบเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีความแห้งแล้งต่อมาในเวลา 13:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคณะโดยมีนางอรทัยวงศ์วัชระมงคลนายอำเภอหนองปรือให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลทั่วไปในพื้นที่ซึ่งโครงการห้วยองคตตำบลสมเด็จเจริญเป็นโครงการอันเนื่องมาจากโครงการในพระราชดำริผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามในด้านการบริหารน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ไม่ให้ขาดแคลนน้ำทั้งในเขตอำเภอหนองปรือและอำเภอใกล้เคียงโดยในปัจจุบันกองอำนวยการโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริจะทำเส้นทางศึกษาดูงานจำนวน6เส้นทางเพื่อเป็นแนวทางให้แก่คณะศึกษาดูงานได้ลงพื้นที่โครงการเพื่อเผยแพร่แนวทางพระราชดำริการพัฒนาพื้นที่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสืบสานต่อยอดพระราชปณิธานของรัชกาลที่ 9 สืบไป จากการลงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ เพื่อตรวจติดตามโครงการในพระราชดำริในพื้นที่ทั้งสองโครงการสืบเนื่องมาจากการประชุมคณะกรรมการประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้ลงพื้นที่ดังกล่าวเพื่อติดตามคณะทำงานฝ่ายต่างๆและเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งครั้งนี้เป็นการตรวจติดตามในเรื่องของแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมอาคารหลวงปู่หลิวสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายอนุชาวรหารรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและคณะทำงานโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 1 ในหัวข้อ No Stroke for All Thais by New Gen คนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงเป็นด่างแสงนำใจและทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายโดยกิจกรรมในงานเน้นสร้างความตระหนักและเรียนรู้โรคหลอดเลือดสมองแก่เด็กไทยรุ่นใหม่ในการดูแลตนเองคนในครอบครัวตลอดจนคนใกล้ชิดตำรวจทหารตชด.ฝ่ายปกครองรวบเบ้นเขา30หาบภรรยาคาด่านทองผาภูมิของกลางยาบ้ากว่า 1.4 แสนเม็ดจากนโยบายของร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพลตรีวิทยาจันทมาศผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พันตำรวจเอกสุกิจก้องจตุศักดิ์ผู้กำกับการตชด. 13 ให้ทุกหน่วยงานสนที่กำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะขบวนการค้ายาเสพติดนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 พันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพันตำรวจโทธีรพรวิจิตรบรรณการรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพันตำรวจโทกฤตยุทธนุ่นชูคันสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีชุดหมวดลาดตระเวนที่ 1 เจ้าหน้าที่ร้อยตชด. 135 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิได้ร่วมกันจับกุมตัวนายอาทิตย์พึ่งไทยหรือเบนซ์อายุ 29 ปีอยู่บ้านเลขที่ 51/1 หมู่ที่ 5 ตำบลเขา30หาบ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีและนางสาวรัชดาเชยโตภรรยาพร้อมด้วยของกลางรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุแคปสีฟ้าหมายเลขทะเบียนนเนนททหาร 6845 กรุงเทพมหานครและยาเสพติดให้โทษประเภท1ยาบ้าจำนวน 146,000 เม็ดได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วม3แยกทองผาภูมิหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เจ้าหน้าที่ข้างต้นได้รับแจ้งจากสายข่าวว่านายอาทิตย์และนางสาวรัชดาสองสามีภรรยาจะลักลอบขนยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าในจังหวัดชั้นในโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุแคปสีฟ้าหมายเลขทะเบียนนเนนททหาร 6845 กรุงเทพมหานครเป็นพาหนะเมื่อทราบพันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิจึงสนธิกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนพร้อมออกหาข่าว ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่จุดตรวจร่วม3แยกทองผาภูมิจนกระทั่งเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 10 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่พบนายอาทิตย์พร้อมภรรยาขับรถยนต์กระบะลักษณะตรงตามที่สายแจ้งมาขับมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรีมุ่งหน้าตัวเมืองกาญจนบุรีเมื่อมาถึงจุดตรวจเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายผลการตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวนดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ภายในลำโพงเครื่องเสียงที่ติดตั้งเอาไว้ที่แคปหลังเจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวนายอาทิตย์และภรรยาเอาไว้พร้อมนำของกลางรถกระบะและยาบ้าจำนวน 146,000 เม็ดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิดำเนินคดีตามกฎหมายโดยนายอาทิตย์ให้การในเบื้องต้นว่าตนได้รับการติดต่อจากนายธนเดชให้ขนยาเสพติดจำนวนดังกล่าวไปส่งให้กับนายธนเดชที่บ้านพักในตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรีโดยจะได้รับค่าจ้างในการขนยาเสพติดในภายหลังแต่ก็มาถูกจับกุมเสียก่อนซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิกำลังสอบปากคำนายอาทิตย์และภรรยาอย่างละเอียดเพื่อทำการขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปสังขละบุรีศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 5.1 กาญจนบุรีร่วมกับเทศบาลตำบลวังกะและกระทรวงสาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีทำการพ่นฝอยละอองเคมี ULV ควบคุมยุงเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไข้เลือดออกในเขตเทศบาลตำบลวังกะเวลา 8:30 น.นายรังสิมันต์ทองสวัสดิ์สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีนายสิริชัยทะเกิงกุลเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 5.1 กาญจนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวังกะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.ได้ลงพื้นที่ทำการพ่นฝอยละอองเคมีร่วมทำการพ่นควบคุมยุงโดยวิธีพ่นฝอยละอองเคมี ULV ติดรถยนต์และน้ำยาเคมีพ่นบริเวณในเขตเทศบาลตำบลวังกะเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกซึ่งในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลวังกะพบผู้ป่วยทุกสัปดาห์โดยมีสาเหตุปัจจัยการแพร่ระบาดคือพาหะนำโรคยุงลายมีจำนวนมากขึ้นจึงจำเป็นต้องใช้วิธีพ่นควบคุมยุงโดยวิธีพ่นฝอยละอองเคมี ULV เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไข้เลือดออกบริเวณในเขตเทศบาลตำบลวังกะ โดยการพ่นฝอยละอองเคมี ULV ควบคุมยุงครั้งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 16:30 น.และเริ่มทำการพ่นฝอยละอองเคมี ULV ตั้งแต่บริเวณหน่วยราชการเขตอำเภอสังขละบุรี บ้านพักข้าราชการ ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอสังขละบุรี ซอย 7 วัดศรีสุวรรณ วัดสมเด็จ โรงเรียนและบ้านพัก ในเขตเทศบาลตำบลวังกะ ซอย 3 ประสบไปจนถึงวัดวังวิเวการาม ศูนย์เด็กเล็ก วัดวังวิเวการาม และหมู่บ้านดงศักดิ์โดยจะมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม แจ้งให้ทราบและดูความพร้อมก่อนทำการพ่นเพื่อความปลอดภัย ซึ่งประชาชนจะต้องเปิดประตูหน้าต่างบ้าน ในขณะที่เจ้าหน้าที่พ่น เพื่อให้ลมพัดพาน้ำยาเข้าไปในบ้าน เพื่อสัมผัสกับตัวยุงลายภายในบ้าน ต้องปกปิดอาหารและภาชนะใส่อาหารให้มิดชิด เพื่อป้องกันสารเคมีปนเปื้อน ต้องเก็บเสื้อผ้าเข้าของที่ไม่ต้องการให้ถูกสารเคมีให้มิดชิด ต้องนำเด็กเล็ก คนชรา คนป่วย มาพักนอกบ้าน ประมาณ 30 นาที และให้ผู้ปกครองเตือนบุตรหลานไม่ให้ตามเล่นละอองที่พ่นออกมา รวมทั้งนำสัตว์เลี้ยงออกมาพักนอกบ้าน และจะสามารถกลับเข้าบ้านได้หลังจากพ่นสารเคมีไปแล้ว อย่างน้อย 30 นาทีนายรังสิมันต์ทองสวัสดิ์สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีกล่าวว่า ขณะนี้มีรายงานจากโรงพยาบาลทั้งหมดในสังขละบุรีว่า ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในพื้นที่แล้ว โดยส่วนมากเป็นครูและนักเรียน ซึ่งก็ได้มีแนวทางการแก้ไขและป้องกันโดยการให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.ทำการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย โดยการแจกทรายอะเบตทั้งทางกายภาพและชีวภาพ ในส่วนการควบคุมยุง ถ้าหากได้รับแจ้งว่าพบผู้ป่วยก็จะแจ้งไปยังท้องถิ่น เพื่อใช้วิธีการพ่นเคมีหมอกควัน ตามบ้านผู้ป่วยในรัศมี 100 เมตร 3 ครั้ง รวมถึงจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ที่หน้าเสาธงทุกวันอย่างเคร่งครัด และในส่วนของการพ่นฝอยละอองเคมี ULV ควบคุมยุงครั้งนี้ เนื่องจากต้องการกำจัดยุงที่โตเต็มวัย ซึ่งเป็นพาหะนำโรค ซึ่งจะเน้นในบริเวณที่มีกลุ่มคนหนาแน่นเช่น โรงเรียน วัด ชุมชน ที่อาจเป็นจุดที่เป็นรังโรค ทั้งนี้ประชาชนควรต้องสังเกตอาการของตนเองและคนใกล้ชิด หากมีอาการไข้สูงนาน 2-7 วัน ปวดตัว ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระบอกตา ตัวแดง ตาแดง ให้สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออก ควรไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับการวินิจฉัยและตรวจรักษา ซึ่งตอนนี้โรคไข้เลือดออกแพร่ระบาดมากตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ซึ่งประชาชนสามารถช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายบริเวณรอบบ้านตนเองได้ง่ายๆ เช่น เทน้ำขังทิ้งทุกๆ 7 วัน โดยเฉพาะบริเวณน้ำขังเล็กๆ ที่อาจมองข้าม อย่างบริเวณจานรองกระถางต้นไม้ แจกันถังใช้น้ำ โอ่งน้ำอ่างบัว ยางรถยนต์เก่าเป็นต้น ทั้งนี้ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ฤดูฝน พฤษภาคมถึงมิถุนายน พบผู้ป่วยด้วยไข้เลือดออกในพื้นที่เทศบาลตำบลวังกะแล้วกว่า 50 ราย โดยพื้นที่ที่พบมากที่สุดอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านไหลน้ำ และหมู่ที่ 2 บ้านวังกะ
ในช่วงนี้ฤดูฝนยุงลายจะชุกชุม ซึ่งเราก็ได้รณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทั้ง ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ใส่ทรายเบสนะครับ ซึ่งในชุมชนโดยอสมเนี่ยก็ทำกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมียุงจำนวนมากเราก็ได้ ใช้วิธีการพ่นฆ่ายุงหากพบผู้ป่วยทางท้องถิ่นก็จะจัดการควบคุมโรคโดยพ่น ในรัศมี100 เมตรของบ้านผู้ป่วยเนี่ยนะครับจำนวน3ครั้งเป็นประจำนะครับส่วนประชาชนนะครับถ้าหากว่าสงสัยตัวเองนะครับว่าเป็นไข้เลือดออกหรือไม่ก็ มีไข้ต่อเนื่องไข้สูงไข้ลอย2วันเนี่ยก็ควรไปพบหมอนะครับเพื่อไปตรวจนะครับว่าเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่านะครับสิ่งให้ดีก็อย่าไปซื้อยากินเอง นะครับหาก กระหายน้ำก็ให้จิบเกลือแร่บ่อยๆถ้าไข้ก็กินได้แค่ยาพารานะครับแล้วก็รีบไปพบแพทย์จะดีที่สุดนะครับ
อดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลการอ่านจดหมายเปิดผนึกให้กำลังใจ 250 สว ขอหนุนโหวตพิธาเป็นนายกคนที่ 30 เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ที่ศาลาขุนแผนถนนหลักเมือง เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี นายเจษฎาเอี่ยมปุ่น หรือหนุ่ม อดีตผู้สมัครสสกาญจนบุรีพรรคก้าวไกลเขต 3 พร้อมมวลชน 10 คน อ่านจดหมายเปิดผนึกถึงสมาชิกวุฒิสภา 250 คน ขอให้โหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลที่จะมีผลในวันพรุ่งนี้ 13 กรกฎาคม โดยเนื้อหาของจดหมายเปิดผนึกนั้นระบุว่าเรียนทุกท่านที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภามีสิทธิและหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่จะต้องออกเสียงรับรองผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการประชุมวันที่ 13 กรกฎาคมศกนี้นั้นพวกเราใคร่ขอเรียนมาให้ท่านได้ใช้ความสามารถวิจารณญาณในการปฏิบัติงานเพื่อชาติและราษฎรไทยโดยคำนึงถึงทั้งมติและผลประโยชน์ของมหาชนประชาราษฎรไทยเป็นที่ตั้งเคารพและปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของประเทศชาติของเรากล่าวโดยย่อและตรงไปตรงมาคือความเคลื่อนไหวก็ปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลได้ชัยชนะมาเป็นอันดับหนึ่งและพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองดังนั้นถ้าท่านวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติเคารพต่อมติของมวลมหาประชาชน และขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาติก็เป็นการสมควรที่ท่านและเพื่อนสมาชิกของท่านจะพึงออกเสียงสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของชาติไทยจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและพวกเราขอส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ทั้งนี้นายเจษฎาเอี่ยมปุ่นหรือหนุ่มอดีตผู้สมัครสสกาญจนบุรีพรรคก้าวไกลเขต 3 เปิดเผยว่าจุดประสงค์ของพวกเราที่มาในวันนี้คือต้องการมาให้กำลังใจพร้อมยื่นจดหมายเปิดผนึกผ่านสื่อและสนับสนุนการทำงานสมาชิกวุฒิสภาทั้ง 250 ท่านให้ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและให้ปฏิบัติตามครรลองคลองธรรมในระบอบประชาธิปไตยเพราะเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานั้นพรรคก้าวไกลเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งและพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นอันดับสองและสมาชิกวุฒิสภาจะร่วมลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นี้จึงอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้สมาชิกวุฒิสภา ที่ตั้งใจทำตามวิถีประชาธิปไตยและให้กำลังใจทุกคนที่ทำงานถามว่าหากผลการโหวตออกมาปรากฏว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พลาดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีพรรคก้าวไกลจะนำมวลชนออกมาเคลื่อนไหวหรือไม่นายเจษฎาตอบว่าผมคิดว่าในส่วนของเมืองกาญเราคงจะเคลื่อนไหวภายใต้กรอบของกฎหมายแต่ณวันนี้เรายังไม่มีการแจ้งการชุมนุมสาธารณะนั่นหมายความว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวตามที่ปรากฏตามสื่อเมื่อหลายวันก่อนว่าท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนให้เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทั้ง250คนปฏิบัติตามครรลองประชาธิปไตยดังนั้นจึงฝากให้กำลังใจท่านและขอสนับสนุนการทำงานของท่านมาณที่นี้ด้วย
สมาชิกวุฒิสภาครับ ก็มีการมา ยื่นหนังจดหมายเปิดผนึกให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนการทำงานของสมาชิกวุฒิสภา ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็ให้ปฏิบัติตามครรลองคองธรรมของวิถีทางประชาธิปไตยทีนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมครับพรรคก้าวไกลได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองและสมาชิกรัฐสภาจะร่วมลงมติโหวตเลือก นายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สมาชิกวุฒิสภาที่ตั้งใจปฏิบัติตามวิถีทางประชาธิปไตยให้กำลังใจทุกคนทำงาน แล้วก็ฝากกำลังใจแล้วก็อยากบอกว่าเป็นประชาชนจำนวนมากที่สนับสนุนพวกท่านอยู่ครับขอบคุณ
กรณีการโหวตเกิดมีการพลิกล็อกพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยทางจะมีมวลชนอะไรเข้ามาเคลื่อนไหวไหมครับในส่วนของเมืองกาญ
ผมคิดว่าในส่วนของเมืองกาญนะครับ เราก็คงจะเคลื่อนไหวภายใต้กรอบของกฎหมาย แต่ณวันนี้ครับเรายังไม่มีการแจ้งการชุมนุมสาธารณะนั่นหมายความว่าจะยังไม่มีการเคลื่อนไหวครับ ก็ตามที่ปรากฏตามหน้าสื่อเมื่อหลายวันก่อนว่าสวในพื้นที่ของจังหวัดกาญคืออาจารย์นวรัตน์นะครับก็แสดงท่าทีสนับสนุนให้เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติเนี่ยปฏิบัติตามครรลองประชาธิปไตยอันนี้ก็ฝากให้กำลังใจท่านแล้วก็สนับสนุนการทำงานของท่านครับ
แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้องท่านรัก